สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะเด็กๆ และเด็กๆ ก็มาพบกับครูเบียร์ในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ
เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ค่ะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน 10 และ 0 จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์การลบกันเลยค่ะเด็กๆ โจทย์ปัญหาการลบเราก็จะต้องมีโจทย์บอกอะไรและโจทย์ถามอะไรนั่นเองค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์การลบนี้ นั่นก็คือ8 ลบ 2 เรามาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันดีกว่าค่ะ เรามาช่วยเรียง3ประโยคนี้ตามลำดับให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เราจะเริ่มจาก บนรถมีเด็ก8คน ลำดับที่2ล่ะคะ ลงจากรถไป2คน ลงไป2ก็คือลบออก2นั่นเอง และ3จะเหลือเด็กกี่คน เราก็จะได้เป็นโจทย์ปัญหาการลบของเราแล้ว นั่นก็คือ บนรถมีเด็ก8คน ลงจากรถ2คน จะเหลือเด็กกี่คน เห็นไหมคะ ได้แล้ว1ข้อ และประโยคสัญลักษณ์การลบข้อนี้ครูเบียร์ให้คือ9 ลบ 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเรามาสร้างโจทย์ปัญหาการลบกัน โดยเริ่มจากการเรียงลำดับ ประโยคกันก่อนให้เป็นโจทย์ที่สมบูรณ์ เราจะเริ่มจาก ตรงไหนก่อนดีนะคะ ลำดับแรกเราก็ต้องเริ่มจากมีดอกบัวและดอกชบาทั้งหมด9ดอก เป็นลำดับที่1แล้ว ลำดับที่2เราก็ต่อด้วยเป็นดอกชบา4ดอก และลำดับที่3ก็คือเป็นดอกบัวกี่ดอก เราก็จะได้โจทย์ปัญหาการลบที่สมบูรณ์คือมีดอกบัวและดอกชบาทั้งหมด9ดอก เป็นดอกชบา4ดอก เป็นดอกบัวกี่ดอกนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ นั่นก็คือโจทย์ปัญหามีส่วนที่โจทย์บอก และก็ต้องมีส่วนที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันหน้าที่ 40 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3.12 การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์คำชี้แจงขอให้เราสร้างโจทย์ปัญหา การลบ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ข้อที่ 1 เขาให้เรามาคือ6 ลบ 1 เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวครูเบลมีตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆเป็นแนวทาง เรามาช่วยครูเบลเรียง 3 ประโยคนี้ก่อนให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ ครูเบลเริ่มจากมีส้ม 6 ผล มะม่วงสุก 1 ผล ลำดับที่ 3 ก็เป็นมีส้มมากกว่ามะม่วงสุกกี่ผล เราก็นำไปเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบของเราได้เลย นั่นก็คือมีส้ม 6 ผล มะม่วงสุก 1 ผล มีส้มมากกว่ามะม่วงสุกกี่ผล นี่เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะได้โจทย์ปัญหาการลบแล้ว เด็กๆจะเขียนเหมือนที่เราช่วยกันทำ ในคลิปนี้ หรือจะ ทำใหม่แต่งใหม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย แต่สิ่งสำคัญจะต้อง สร้างโจทย์ให้ตรงกับประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดนะคะ จะเขียนแบบนี้เลยก็ได้ ข้อ ที่ 2 8 ลบ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้มา มาช่วยครูเบเรียงกันอีกดีกว่าค่ะ ครูเบก็จะเริ่มจาก มีข้าวโพดทั้งหมด 8 ฝัก ต่อด้วยอะไรคะ ประโยคไหนดี เก่งมาก นั่นก็คือขายไป 5 ฝัก และสุดท้ายเหลือข้าวโพดกี่ฝัก เราเรียง ลำดับประโยคของเราแล้ว เราก็มาเขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบของเราได้เลย นั่นก็คือมีข้าวโพดทั้งหมด 8 ฝัก ขายไป 5 ฝัก เหลือข้าวโพดกี่ฝัก เด็กๆช่วยครูเบียร์เรียงลำดับแล้ว เด็กๆก็สามารถนำตัวอย่างนี้ไปเขียนในผลงานของตัวเองได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะแต่งใหม่ ตามประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ทำถูกต้องนะคะ วันนี้ก็มีการบ้านแค่หนึ่งหน้าค่ะ และ สิ่งสำคัญคือแบบฝึกหัดวิชาคณิต เล่มนี้เราทำครบเรียบร้อยแล้ว รบกวนผู้ปกครองดูความเรียบร้อยของงานที่มอบหมายภายในเล่มนี้ทุกหน้าเลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะส่งคุณครูตามวันเวลาที่นัดหมายค่ะ ขอให้ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ สามารถตกแต่งระบายสีให้สวยงามได้ค่ะ
วันนี้เราก็เรียนกันเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์กันจบแล้ว แล้วก็ขอให้เด็กๆทำงานให้ครบทุกหน้านะคะ เพื่อเตรียมส่งคุณครูค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงาน หากระบายสีได้ยิ่งดีนะคะทำให้เรียบร้อย เตรียมพร้อมที่จะส่งค่ะ แล้วพบกับครูเบียร์ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ